สวัสดีสายเติมแต่เล่นกาก ต่อให้มึงเติมจนหมดดากมึงก็เล่นกากอยู่ดี
ครับ
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอาเต้ยนะครับ วัดได้นะ
โอเคครับ
<laughs>
ถ้าจะวัดก็พกตลับมิตรมา โอ้ยเพี้ยนมันเหลือสองมิตรเองเพี้ยน โอ้ยเพี้ยนมันมายิงในมุ้งเลย โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ไปเด้งเข้าติ๊กตอก ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ ผมไปเด้งเข้าติ๊กตอกเพี้ยน ติ๊กตอกส่งอะไรมาก็ไม่รู้ ไปจ้ำโดนเข้าไปเลย โอ้
ឡានេះ
แพ้เลยว่ะ
ត្រៀម
สุดยอดเลย
โอ้ยเพี้ยนสุดยอดเลยเพี้ยน
ទីត្រៀម ធីមខ្លោទៀត
หืม เจอของตึงนะเนี่ย
នៅខាងព្រះវិហារមក ហើយណា
อะไรวะ เอ้า ทำไมเป็น
สวัสดี สายฟรีเก่งแต่ปาก
អាខាង
อ๋อ ครับครับ
เดี๋ยวทีผมอ่านผมอ่านแล้วผมอ่านผมอ่านอยู่
สาย สายฟรีแล้วทำไมหรอ
នេះ
สายฟรีแล้วทำไมหรอ
ទៀង
เปล่าครับเห็นเห็นไหนแบบแต่ก่อนเนี่ย
สายฟรีแล้วมันเล่นไม่ได้หรอ มันต้องเติมอย่างเดียวหรอ
ได้ครับ เพราะผมว่าคุณยังครับผมว่าคุณยังครับ
ចា ធ្វើវិ
อ๋อ ผมร้อนตัวเองครับ
ឡា
เอ้ยผมไม่ได้ว่าอะไรคุณเลยเปิดเขาเปิดเกมเข้ามาคุณก็ว่าคุณก็พูดแล้วผมยังไม่ได้ร้อนตัวเลยเลย
សព ចង់សា ន ខ្ញុំ មកប្រែងនេះឯង
ครับ
យក
ครับ
ម្នាក់
โอ้ยเพี้ยน มันจะยิงอาอาเต้ยแล้วอ่ะ อาเต้ยไปแล้วจ้า อาเต้ยไม่อยู่แล้วจ้า
អត់ទេ
เออ เออ ไว้แม่ ปัง ปัง โอ้ย โอ้
ដល់មកទៅ លើក
ยสองตัว อุ้ย นอนยิงอีกวะ คือสีโคตรแถวว่า ตีนี้
นายวิ่งไปตายเองนะ
อ๋อ ครับครับ อุ้ย มีผู้สาวมาด้วยว่ะ ยูฮู
ដើមអមដើម ប៉ាម
ผู้สาว
ដើម ប៉ាមប៉ាម
<laughs>
ร้อน
បី
อือหือ
เอา
อ่อนเลยเหรอ อ่อนเลยเหรอ
ដើមត្នោតដើមត្នោតហ្នឹង
ทำไมเธอแตกง่ายจัง โอ้โห มิดเดียวอย่างเวอร์ อุ๊ย
ไม่
อุ๊ย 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 อุ๊ย
เอาตาย
นายอยู่แคนเดียวกับ บี หนึ่ง ใช่ปะเนี่ย ซื่อเหมือนกันเลยวะ รู้จัก บี หนึ่ง ไหม
มันบัดติดกันเรา
เขารู้จักแล้ว เขา
อ้าย
หน้าไม่เก็บด้วย
อ้ายยังคือเก่าบ่เคยเปลี่ยนแปลงแฮง
เอ๊ะ
อ้ายยังฮักเจ้า
เอ๊ะเต้ยร้องเพลง
บ่เคยเปลี่ยนแปลง
รู้แล้วว่าเขาคือใคร
ใครอ่ะ
เขาคือคนที่ทำติ๊กต็อกไอ้นั่นอะอีสานไอ้นั่นอะที่เล่นพับจีอะ
อ๋อ
ไม่ต้องไม่ต้องหัวเราะนะเขาจะฟัง
อะไรครับเนี่ยโอ๊ยจบแล้ว
ไม่ได้ยินเลย
โอ้ยอยากจะทิ่มแต่นิ่มไปหน่อยโอ้โห อะไรครับเนี่ย คือสิพลอยแต่ว่าอุ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยยิงจนบ่ถือ
มันจะขัด
อุ้ย
เฮ้ยขัดแล้ว
โอ้ ต้องไปซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วว่ะข้างเกิน
มัวแล้วมัวมัว
ทำไมรู้วะ โอ้ยจบแล้ว
ก็จะปล่อย
อืม
อืม
No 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 no.
โอ้ยแม่งล้มมาแล้ว
ไอ้พวกนี้มันต้องเจอกับอาเต้ย
ไม่เคยได้ยินเว้ยแต่พี่แบบ
บอกเลย บอกเลย
ไม่คิดว่าจะเจอเขา
บอกเลยไอ้พวกนี้มันต้องเจอกับอาเต้ย
อืม
เฮ้ย
ที่
ไม่ใช่แล้วมันสามมันสามศูนย์แล้วว่ะนำไม่ทันแล้ว
อืมอืม
ไปถามในพับจีดีกว่าไป
ฮะ
อ่ะเต้ย
ครับ
ไปถามในพับจีดีกว่าไป
หนาวหนาวเปิดพัดลมทำไม
ทำไมเนาะ โทรศัพท์มันค้างก็เลยเปิดพัดลม ไม่ได้เล่นพับจีลองมาฝึกฟรีไฟดู
พูดออกก็ได้
อยู่ข้างหน้าเพี้ยน จะแตกแล้วเพี้ยน
อืม
คือสีพลอยแถวว่า โอ้ยนิ่มโพด
เราเปิดมาว้าย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ผู้สาวผู้สาวทำไมแตกเร็วจัง อุ้ยมันเข้ามามันเข้ามาดันมันเข้ามาดัน
ทางกระเพงค่ะพี่
คือสีพลอยแถวว่า
ตลาดกันใช่
ไหนวะ
ตลาดอะ ตลาดเดินทาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อาเตทำเลยเอาเรา
ไหนวะ อุ้ย อืมใจเย็นครับใจเย็นครับ โอ้ยมันคือโหดแถวว่า
โอ้ยจะตายแล้ว
เออตามท่านกลัวอะไรก็เลย
จะตายแล้วเจาะเจาะ
มันจะแตกแล้วเพี้ยน
เออ
พูดแล้วพูดแล้ว
สวย
เอาเรา
อ๋อพี่พี่เห็นมันแล้วไอ้พวกนี้มันต้องเจอกับอาเต้ยบอกเลย
อืมเราเล่นเต้นอยู่
เลยพี่
เขาใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงไม่โดน
พี่
ตัวแรปเปอร์มันใช้ไจโรครับ
ไหนวะ มันไปไหนวะ
มวยไหมมวยไหม
เพี้ยนโอ้ยเพี้ยนมันอยู่ตรงนี้เพี้ยน
ไม่รู้
อุ้ยเพี้ยนนิดเดียวเพี้ยนโอ้โหสวย
តាំងពីឆ្នាំពីរពាន់ប្រាំពីរតលេតលេតលេមិនគាត់គាត់
ถึงเธอจะขบสันเล่นเล่นเธอเห็นสันเป็นเด็กแว้น
ហើយមកតែនេះក៏រេមកថា
มอเตอร์ไซค์เงี้ยนเงี้ยน หน้าบ้านเธอทุกวันโยโย
មែនតាអញនិយាយមែនតាអញមិនទៅកុហក ឯង
เก้าเจ็ดเจ็ด
នេះក្រេម
โอ้โห
เก้าเจ็ด
អូ ក្រេម
ทำไมเพี้ยนมีท่าท่าเยอะจังเพี้ยน
អញមកសាច់អញសាច់សបាយមែនតាមិនមកឯង
อาเต้ยอยากได้อยากได้ท่าบอกรัก
มันไม่ พูดจริง
ណ៎អញប្រាប់មកជឿនេះអញនិយាយក្រេមទៀតនេះ
เพี้ยนเพี้ยนตอนนี้หนาวไหมเพี้ยน
អញ
อุ้ยเพี้ยน
ខ្ញុំថា វាស្រី
โอ
มัน้อยู่ตรงนี้หมดเพี้ยนมันจะแตกแล้ว
ឡងណា
เข้าเลยเพี้ยน
នេះទៅមើល
ไหนวะ
នេះទៅមើល
คือสิฟอยเถอะวะ
នេះហេពីថ្ងៃ នេះ
ยิงเอเคเอเค ไปสวย
ตรงนี้เพี้ยน
เอ้ย
เพี้ยนนิดเดียวเพี้ยนไอ้วอเขียวเพี้ยนเข้าเลยเพี้ยนเพี้ยนอยู่ไหนเนี่ย
បាន ក៏អត់ទៅ ក្នុង
พี่จะได้แล้ว
โอ้ย
បាក់ប កត្រីត្រី លេបាក់ បក
มันโหดแต่ว่า
ขอโทษพี่
មក ទី
พับจีก็ปีป่าได้สนุกกว่าพี่
อืม พับจีมันจะเล่นมันเล่นยากกว่านะเวลาแบบวงบีบมันจะเข้าวงไม่ทัน
โอเคคนเราจะรู้แล้ว
ผมไม่ผมไม่ได้แพ้นะผมแค่อ่อนให้ เออ
មានទៅអញ សួរ
แรงฮีโรอีกสิบสามดาว
អញមាន
ตึงจัด